เมื่อวานตอนค่ำๆ ผมเห็นน้ำมันแห้ง เพราะว่าเขาสูบน้ำเข้าใส่ข้าวใส่นานะครับ เห็นปลาช่อนมันวิ่งไปวิ่งมาอยู่ตรงนี้ ก็เลยเอาลอบดักไว้ เช้านี้ก็เลยมากู้นะครับ มาดูกันครับว่าได้อะไรไหม กู้ขึ้นมาแล้วนะครับ ผมไม่ลงไปในน้ำแล้วครับ ใช้ตะขอดึงขึ้นมา นี่คือสิ่งที่ได้ครับ ปลาช่อนเล็กหนึ่งตัวนะครับ มีตัวอะไรไม่รู้เข้าไปกินท้องมันเนี่ย เห็นไหม พี่น้องเห็นไหมครับเนี่ย กัดกินท้องมันเลย นี่คือตัวที่เข้าไปกินท้องปลาผมนะครับ เนี่ยอยู่ในนี้ เนี่ย อีสานเรียกปลาฝา ภาคกลางเรียกว่าตะพาบ คนลาวเรียกอะไรก็ไม่รู้นะครับ คงจะเรียกปลาฝาเหมือนคนอีสาน นี่สองตัวนะครับ สองตัว สองตัวนี้ก็ประมาณ 1 กิโลคงได้ ผมว่าจะเอามันออกจากลอบ แต่พอเอามือล้วงเข้าไปมันทำท่าว่าจะกัด คอยาวๆ มันอ้าปากจะกัดก็เลยเอาแม่มันทิ้งไว้ในนี่แหละ แล้วรอน้องชายมา น้องชายกำลังสูบน้ำใส่ข้าวปักปักปักอยู่นู่นนะครับ เดี๋ยวให้น้องชายมา น้องชายมันจะจัดการแบบไหนยังไงก็เรื่องของมันนะครับ นี่ ผมว่าชอบกินนะครับ แต่ไม่ทำ ถ้าคนอื่นทำให้กินแล้วก็กินนะครับ น้องชายจะปล่อยหรือจะอะไรยังไงก็ว่าไปตามนั้นนะครับ ไม่รู้ว่ามันเป็นสัตว์สงวนหรือไม่นะครับ ถ้าเราไปเชือดไปทำมันนี่ ลงไปใน YouTube ลงไปในคลิปแล้วก็ขี้เกียจมีเรื่องมีราวทีหลังนะครับ เอาเป็นว่าเราเงียบๆ เป็นที่รู้กันก็แล้วกันนะครับ พี่น้องเคยกินไหมครับ มันกรุบๆ อร่อยอร่อยนะครับ ไอตัวพันธุ์เนี้ย แถวนี้จะมีเยอะนะครับ ได้เรื่อยนะครับ ไม่คนก็คนละได้ เขาจะเอาเบ็ดไปหย่อนไว้ตามคลอง โดยเฉพาะคลองอย่างเงี้ย คลองที่ไม่มีใครรบกวนแบบเนี้ย มันจะมีเยอะครับ เดี๋ยวผมก็จะเอาไว้ก่อน ให้น้องชายมันมาดู เอาใส่กระแป๋งไว้อย่างนี้ ส่วนไอ้ตัวนี้ไม่รู้จะทำยังไงเนี่ย จะกินก็น่าเกลียด เพราะมันมีรอยกัดแล้ว